ครับเดี๋ยวพามาดูเนี่ยครับช่วงล่าง ตัวเฟรมนะครับเฟรมนะครับเฟรมเก่า105นี่ครับเฟรมเก่า105นะครับ นี่เฟรมเก่า105ถอดทิ้งครับลูกค้าถอดทิ้ง อันนี้เป็นตัวแบบเรานะครับ นี่ครับ เอามาดูด้านล่างนะครับในเฟรม
ยังไม่ได้ลงคลิปในไทยลงจากเขมร
เนี่ยมีหน้ามีหลังเนี่ยนะครับเป็นขันน็อต สองชุด
คลิปให้เขมรดู
นี่นะครับด้านหลังมันนะครับ โรลเลอร์ลูกปืน4ตับกลึงได้ เข้าไปอีกถึงข้างละ6หรือ8ก็ได้นะครับมันเหลือเนื้อ คือตรงนี้ช่วงเนี่ยมันกลึงได้อยู่ตรงนี้ครับไอ้เราใส่แค่4ตับนี่สกีหน้าหลังของ105นะครับ นี่นะครับ ตัวหน้าตัวหลัง ใส่ตัว แทนตัวเฟรมเดิมนะเฟรมที่มันเสียนะที่ชอบเสียนะ ลูกค้าเจ้านี้ก็ถอดทิ้งเลย แล้วเอาแบบนี้ครับ เพราะว่าพอกันครับราคา พอๆกันครับอันนี้ก็ใส่ อาจารย์ได้ใส่คู่นะครับเนี่ยครับสกรูคู่ สกรูต้องเรานำคู่กันเบี้ยวครับให้แข็งแรงด้วย นี่ครับให้ดูข้างล่าง ด้านในครับ นี่รถจับสกีนี่ครับ ตัวเหล็กนะครับตัวนี้644นี่ก็14 มิลนะครับช่วงตรงนี้เนี่ยความหนาดามมา14 มิลแล้วนี่เราดามเนี่ยมีดามนะครับเนี่ยครับมีดามให้หมดแข็งแรงครับอยู่ชัวร์ อยู่ชัวร์แน่นอนครับ ตัวโรลเลอร์นี่ถอดหน้าครับเดี๋ยวนะ ขันออกนี่นะครับโรลเลอร์วิธีขัน คลายน็อตนี้ปุ๊บโรลเลอร์ก็หลุดแล้ว สูตรร้านประเสริฐการช่างครับ 044-679-229 ครับ เฟรม รุ่นดัดแปลง DC 105นะครับเฟรมรุ่นดัดแปลง DC 105เนี่ยดามหมดนะครับโรลเลอร์เราสูตรร้านประเสริฐเนี่ยจะดาม เพราะน้ำหนักมันลงตรงนี้นะครับจับกินข้างนะครับมันจะหนาหน่อยตัวนี้จะหนาหน่อย กินเต็มนะครับ
มีมาแค่กี่ลูกเอง ไม่พอซื้อมาแค่ ว่ารูมัน
หล่อนี่ครับ อันนี้เป็นแบบเรานะครับแบบ เพื่อเรามาใส่ให้ดูก็พอดีเราจะเตรียมส่งลูกค้านะครับตอนนี้ ส่วนใครสนใจสอบถามราคานะครับ 044-679-229 นะครับ นะครับ เฟรม DC 105นะครับตัวดัดแปลงใส่ลูกปืนใส่โรลเลอร์หลักของร้านประเสริฐนะครับ ในวันเก่า นี่ครับตัวเก่า เฟรมเก่าถอดออก เราใส่เป็นเฟรม ของร้านประเสริฐนะครับ เนี่ยเฟรมร้านประเสริฐดัดแปลงใส่โรลเลอร์ของร้านประเสริฐนะครับ จับคู่ มี4ท่อนเหมือนกันครับขาน็อตเหมือนกันหมดเหมือนเดิมครับจับขาน็อตได้เลยไม่ต้องแปลงอะไรครับ ไปถึงขันตัวนั้นออกเลยครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลย โอเคครับขอบคุณครับ สนใจสอบถามได้นะครับร้านประเสริฐการช่าง 044-679229 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นเฟรมดัดแปลงใส่โรลเลอร์ของร้านประเสริฐนะครับของ105นะครับตัวนี้ของ105ตอนนี้เราทำของ105ก่อนนะครับ95นี่ยังไม่ได้ทำนะครับ95 95นี่เป็นเฟรมสำเร็จ แบบตัวใหญ่อย่างนี้นะครับ95กำลังขึ้นอยู่แล้วนะ เป็นเฟรมสำเร็จนะครับ เฟรมยกชุด โอเคตัวนี้จะใส่ มอลโลอยู่ครับยกขึ้นลงได้มอลโลได้อยู่ครับรุ่นนี้โอเคครับผมครับ